นี่ครับ โอ้ผู้สาวกำลังเสียน เอา อย่างแห่งงวดตัวนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีน้องหลาเนาะ
สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะพี่อนันต์
อันให้ อาหารงวดอยู่ติ
เอาเพียงมาให้หัวอยู่ค่ะมานี่ค่ะให้เศร้าให้เที่ยงค่ะแล้วก็ให้เนี้ยแปลง
เช้าเที่ยง ได้ยินว่า สีมาเปิดใจเนาะ
เมื่อเปิดใจได้วันนี้เนี่ย
หา คู่หาแฟนนี่บ่
หาแฟนเนี่ยค่ะหาคน มาซอยนี่ล่ะเลี้ยงงัวขายงัวซอยนี่ล่ะ
โอ้ จะไหนยังคิดว่าสิเปิดใจ
มันโดนเหรอแม่ค่ะยุ่งสิ ผู้บ่าวไปใส่กับบ่มีผู้บ่าวว่าโดนเหรอเนี่ยค่ะ
อันนี้เขา เปิดใจอีหลีบ่นี่เฮ็ดจังไดครับ
ก็เปิดใจยี่หลีล่ะค่ะว่าถ้าเพิ่น้รับได้ว่าถ้าเพิ่นนั่น
โอ
ยังก่อ
ว่าจะรับได้
ว่าจะรับได้เพราะว่าเขาก็อาชีพจังซี่นะคะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านจังซี่นะคะ
บัดนี้ สิสอบถามให้ FC พี่น้องนี่ฟังนำได้บัดนี่
จ้า
ว่า ก็ถามอะไรเนาะย้อนได้ผมหลังกันเนาะ
ค่ะ
เฮานี่เฮ็ดอาชีพอีหยัง
ค่ะ
หลักๆอยู่ปัจจุบันนี้
หลักๆนะคะหลักๆก็ขายงัวค่ะออนไลน์นะคะ
อ๋อเป็นสาว ขายงัวออนไลน์
เนี่ยค่ะ ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะนะ
บัดนี้ผู้เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นก็อยากฮู้ชื่อฮู้นามเนาะ
จ้า
บอกชื่อบอกเสียงเพิ่นเนี่ย
กาเป็นสาวแหล่บ้านเจ้าฟาร์มนะคะซื้อนะคะ
อ๋อ คันเพิ่นมักให้เพิ่นเอิ้นชื่อนี่เล่นบ่
ไอเออสาวแหล่ก็ได้ค่ะ
น้องแหล่สาวแหล่นี่เนาะ
<laughs> จ้า
โอ้สาวแหล่บ้านเขียวฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
การที่สิเปิดใจนี่ต้องการเอา เพิ่นมาเฮ็ดขายงัวซอยนี่บอกให้จังได
ก็มาเลี้ยงมาเกียกันอยู่ขายหัวซอยเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะติ
แม่เนี่ยให้งานตามภาษาบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่ามันสิมีไผเฮ็ดอยู่ได้บ่ล่ะเนาะ <laughs> เลี้ยงงัวเนาะ
<laughs> มีผู้ใดอยากได้บ่ชาวไร่ชาวนา
ค่ะ
หน้าแล้งมากก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายขายนี่เนาะ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายขายค่ะ
เอาพี่น้องเด้อผู้บ่าวเด้อบัดนี้ คันเห็นเบิ่งอยู่คันนั้นอยากได้ก็ ทักมา
เด็กก็ทักมาติ
เนาะ ทักมาหาอันนั้นเอาทั่วนี่แหละเนาะ
ค่ะ ให้คันคือว่าคันมาเองเนี่ยบ่ให้มานะจ๊ะต้องติดต่อไงอันนั้นสะก่อนเพราะว่าย่านนะคะย่านจะสิมาแบบใดนะคะ
ย่าน เพอซุมื้อนี่มันต้มตัวหลอกกันหลายเด้พี่น้อง
แม่นค่ะ
ผมเห็นแต่ทาง พุ่นละทางสาวลาวบ่าวไทยพุ่นละ
<laughs>
ก็ทักเปิดใจหากันแล้วต้มตัวกันสินะ
แม่นค่ะย่านค่ะ
ก็เลยคันพี่น้องสิมาหาสาวแหล่นี่ก็ติดต่อมาทางอันนั้นอันทั่ว
ค่ะกันจริงใจกับมาโลดจังซี่ติ
จริงใจมาให้ สิพามา
เออ จ้ะ
บัดนี้ช่องทางการติดต่ออันนั้นอันทั่วนี่ก็
เป็นเบอร์แง่นั้นเลยนะคะ
เป็นเบอร์
ค่ะ
083 339 8446เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นี่ทีนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาก่อนสิไปสิมาก็ถาม ว่า เดี๋ยวเนี่ย น้องแหล่หรือสาวแหล่นี่อายุหลายปานใด
อายุ35เลยค่ะ
อายุ35
เฒ่าแล้วเด้สาวเฒ่าแล้วเด้เอาอันนี้
ถือว่า ก็ถือว่าอยู่ในระดับบ่ทันได้เฒ่าดอกพี่น้องเนาะ
<laughs> ค่ะ
นี่พอดีพอดีกลางๆเนาะ
แต่ก็กลางๆค่ะ
บัดนี้เฮาเคยผ่านชีวิตคู่มาไป
มีละค่ะผ่านมาแล้วนะคะ มีลูกอยู่ผู้หนึ่งนะคะมีลูกชายผู้หนึ่ง
โอ้ลู กชายผู้หนึงอายุหลายปานใดล่ะ
แม่นค่ะก็10 ขวบ11 ขวบแล้ว
อ๋อใหญ่แล้วเนาะ
นะคะ ค่ะ
เอา อันนี้เฮาเลิกลากันมาโดนแล้วแม่นบ่
เลิกกันค่ะมันโดนแล้วค่ะ
เออ
บ่มีใบทะเบียนสมรสนะคะโสดแบบว่าหย่าขาดเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> หย่าขาดนะคะบ่มีใบทะเบียนสมรสเด้อ
โสด อย่าขาดเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังต่อกันอีกเนาะ
จ้า
ก็เลยสิได้มาเปิดใจหาคู่ใหม่
แม่นค่ะ
บัดนี้ส่วนสูงน้ำหนักเดี๋ยวเขาถามไปอีกเด้อส่วนสูง
<laughs> สูง 155 ค่ะ
โอ้มาตรฐานสาวไทยนะครับ
แม่นค่ะ
155
ค่ะ น้ำหนักก็อายุ50
พอดีครับอายุแม่นบ่
พอดีก็อายุเอ้ยพอดีก็กับส้นสูง
กับพอดีส่วนสูงถือว่าเขาเอิ้นหยังกับระเบียบ น้ำหนักกับระเบียบส่วนสูงนี่เขาว่าพอดีกัน
พอดีกันสมดุลสมดุล
สมดุลบ่น้อยแล้วก็บ่หลายกว่า
ค่ะ บ่หลายกว่านะคะ
ถ้าหลายกว่าก็บ่ดีเด้น้ำหนักอ่ะ
ค่ะ
น้ำหนักหลายกว่าความสูงก็บ่ดี
หน่อยหน่อยหลายก็บ่ดี
น้อยหลายก็บ่ดีอันนี้ถือว่าพอดีเด้อพี่น้องเด้อ
พอดีค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้ส่วน หน้าเอิกเอวฉันบ่ถามดอก
ต้องไป
พี่น้องอยากฮู้มาวัดเอาเอง
<laughs> นะ
<laughs> ใจตรงกันเนาะ
ค่ะ
อาจจะมาวัดเอาเอง
จ้ะ
บัดนี้สเปคเด้สเปคผู้ชายนี่
สเปคได้เบิร์ดค่ะ
เฮาสเปคผิวขาวอ้วนผอมยาวสูงนี่ เฮาสเปค
ว่าถึงว่าสเปคได้เบิร์ดแต่ว่าส่วนมากจะมาคนสูงกับเสือคนหุ่นท่วมๆหุ่นนี้หนูจะชอบ
แต่สอบแบบนั้น
ชอบแบบนั้นแต่ว่าก็บ่แม่นว่าเฮาแบบว่า
บ่ได้ตายตัว
จังซั่นเนาะก็บ่ได้นะคะก็มักเบิร์ดนะคะ ว่าถ้ามีความจริงใจต่อกันแล้วก็ลองมาเว้ามาพ้อกันเบิ่งนะคะ
ที่นี่เนี่ยอยู่ที่ความจริงใจเนาะ
แม่นค่ะ ความจริงใจรับได้บ่จังกันจังซี่ล่ะค่ะบ้านๆนะคะ อยู่กับงัวควายทุกมื้อนะคะบ่ได้ไปไสมาไส
นี่คือสเปคบ่ได้จำกัดเด้อแต่บ่เรื่องมักคน
ค่ะบ่ได้จำกัดค่ะ
หุ่นสูง
คนสูง
หุ่นสูงกว่าเจ้าของเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วหุ่นอิหยังก็หุ่นคือหมีติ
หุ่นหมีหุ่นหมีน่ารักน่ารัก
หุ่นหมีน่ารักแบบว่าท้วมๆจังน้อยนี่บ่
<laughs> จ้า
นี่เด้อครับนี่คือมักแต่ว่า สเปคเตี้ยๆส่ำกันนี่ก็ได้บ่เป็นหยัง
จ้า
ขาวแดงดำนี่ได้หมดเนาะ
ได้เบิร์ดได้เบิร์ดค่ะ
ได้หมดอยู่ที่ความจริงใจเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
การคนเฮาสิอยู่นำกันนี่ก็อยู่ที่ใจนี่แหละครับ
แม่นค่ะ
น้ำจิตน้ำใจนี่แหละ
แม่นค่ะ
ที่สิอยู่กันได้
กินน้ำใจรับกันได้ทั้งสองฝ่ายกะ
บ้านนี้ อันค่อยโทรมาคุยกันไกลเนาะ
ได้นะ เคยโทรมาคุยกันค่ะคันยังมาเบิ่งกับมาค่ะมาเยี่ยมมายาม
อยากมาเบิ่งตัวจริงกันมา
อยู่ฟาร์มก็ได้ค่ะ
แต่บัดนี้อันอายุเด้
อายุติ
อายุเฮาสิเอาผู้ชายแก่กองเฮาน้อยกองเฮาจังใดอายุ
มันก็เว้ายากอยู่เด้ค่ะ
เลือกประมาณเท่าใด บ่ที่เฮา
อ๋อแต่ 25ขึ้นซะค่ะ
คือ 25ขึ้นฮอดเท่าใดครับ
พอ80ไปเลย
เอา จาก25
พอ80ไปเลยนะคะ
25 นี่เฮารับได้เลยบ่
รับได้รับได้ค่ะ
คันต่ำกว่า25มันน้อยเกินไปติ
แม่ค่ะเรื่องน้อย
บัดนี้80นี่มันคือรุ่นพ่อเฮา
รุ่นปู่เลยอะค่ะ
มันปูเลยแต่ว่า ถ้า มีความจริงใจ สามารถเลี้ยงดูน้องได้นี่ก็รับได้คือกั่น
แม นผู้ใดสามารถเลี้ยงดูได้นะคะกะจะมาเว่ากันแล้วกันนะคะ
คือว่าเฮานี่ก็ เคยมีชีวิตผ่านมาแล้วบัดนี้
แม่นค่ะ
บัดนี้มาอยู่ตัวผู้เดียว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็
ใช่ค่ะ
ทำงานสู่ชีวิตเลี้ยงลูกมาผู้เดียว
ค่ะ
ก็เลยเกิดดนๆไปก็บ่ดีเนาะทำงาน่
แม น
จูงงัวจูงควายเข้าตลาดไปหาซื้องัวไปหาขายงัวนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ไปผู้เดียวก็บ่ดี
แต่ผู้เดียวว่าดีค่ะ
แล้วก็เลยอยากมีพ่อบ้านมาซอย
มีพ่อบ้านนะคะ
ตรงจุดนี้นะครับว่าจะเป็น
แม่นค่ะ
นายฮ้อยก็ได้ ตั้งแต่อายุ 25ฮอด
อายุ15ขึ้นนะคะ
80 แต่
ค่ะ
80 นี่คุณต้องย่างได้เด้ครับ บ่แม่นว่า 80 นี่ค่ำ
คือไม่เท่ามาเลยสิ
ถือไม้เฒ่ามานี่ก็บ่ไหว
โอเคนะคะ
แต่ว่าคันรุ่นถือไม้เฒ่า แต่ว่ากระเป๋าหนัก หรือทรัพย์สินหลายก็บ่เป็นหยังคือสามารถเลี้ยงสาวแหล่กับลูกได้
สามารถเลี้ยงได้ละกันนะคะเนาะ
บัดนี้เฮาสมมติว่าได้ไปแล้วนี่ สิฮักเดียวใจเดียวบ่
ก็ให้เดียวใจเดียวนั่นแหละค่ะ
คันสมมติว่าได้
มันก็ยากอยู่ไหมค่ะผู้ใดสิแบบมาหาพ่อได้เนาะ
เออเอา
เนาะเอาให้เพิ่นแต่ว่าให้เพิ่นสร้างใจเจ้าของซะเกินนะคะแบบว่ารับได้อีหลีละเออข่อยเฮ็ดได้เจ้าเฮ็ดได้ข่อยเฮ็ดได้สิเขาจังคุยกัน
เออ เออ
หรือว่าอย่ามาเบิ่งมาเยี่ยมมายามกันซื่อๆก็ได้นะคะบ่ได้จำเป็นต้องว่า
มาเพราะเขาเปิดใจแล้วครับพี่น้อง
แม น
หรือ FC ผู้ที่ต้องการแฟนเด้อครับเด้ออายุตั้ง25มา เขามาเบิ่งแต่ว่ามาต้องผ่านผมเด้อครับ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
คันมาผู้เดียวเลยนี่
บ่ได้
เพิ่นบ่มั่นใจ
ญาตินะคะญาติ
มันต้องมีสื่อกลางแล้วก็ให้ว่าผมเป็นพ่อสื่อ
อ่า
สื่อกลางมันมีหลักฐานพร้อมเด้การสิมานี่บ่แม่นว่ามั่วๆเล่นมั่วๆเล่นมือสองมือไปนี้
แม่น แม่น
ว่าต้มมาตัวบ่เอาเพราะว่าผมนี่ก็บ่อยากให้ บ่สิเป็นฝ่ายยิ่งบ่สิเป็นฝ่ายไส้มาต้มมาตัวหลอกเอาเงิน
ค่ะ
ตัวกันหลอกใส่กันนี่บ่เอาครับบ่เอา
บ่เอานะคะ
ต้อง คุณจริงใจอีหลี คุณต้องมักสาวแหล่อีหลีสาวแหล่ก็มักคุณ
แม่นค่ะ
คือสองคนเนี่ยสาวแหล่ระวังสาวแหล่กับคุณนี่
ค่ะ
มักกันตกลงปลงใจกัน
ค่ะ
บ่เกี่ยงอายุฮอด80ปีเด้อครับเด้อจากนี้มาฮอด 80ปี
อ่า
แล้วก็ผิวพรรณบ่เกี่ยวหน้าตานี่
เกี่ยวค่ะ
ก็พอเบิ่งได้นี่แหละเนาะ
จ้า
บ่ถึงกับบัก ดาราเกาหลีดอกเนาะ
บ่บ่บ่ค่ะ
หน้าตาบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องเอ้า
ตาบ้านบ้านนี่แหละค่ะไปว่าได้นะ <laughs> ว่าเขาก็บ่ได้ผู้ดีผู้งามปานใดบ่ได้ผู้ดีผู้งามจังซั่นนะคะเขาก็อย่าไปเลือกนะ
อืม เออ อืม นี่เด้อพี่น้องเด้อท่านผู้ใดคิดว่าสิมาอยู่น้ำสาวแหล่ได้ เลี้ยงเกียร์สาวแหล่บ้านเขียวได้นี่ก็
ค่ะ
นี่ละอาชีพเพิ่นก็ หน้าเฮ็ดนาเฮาก็เฮ็ดให้นาเนาะบัดนี้
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาค่ะ
ให้นาปลาทางนี่เฮามีหลายบ่หลายไร่ปานใด
ก็บ่หลายค่ะก็พอได้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเนี่ยก็ 10กว่าไร่นะคะ
พอเฮ็ดอยู่ 10กว่าไร่นี่ก็นี่เป็นของเฮาแล้วเนาะ
ก็เป็นของพ่อค่ะแต่นี่พ่อบ่ทันได้ให้นะ
อ๋อแต่ว่าก็
เออ
เฮานี่ครอบครัวเฮานี่มีพี่น้องจักคนเอาขอถามเขาไปอีกเนาะ
มีพี่น้องก็สามคน
3คน
นะคะแต่ว่าพี่น้องน้องชายสองคนนะคะก็สิอยู่ร้อยเอ็ดเบิดสิอ้ยู่กับพ่อกับแม่ที่อยู่พุ่น
โอ เออ
ตอนแรกนี่สิมาอยู่นำยายสิอยู่สารคาม
เออ เออ
นะคะ แต่ว่ายายนี่เสียแล้วอยู่นี่ก็เลยตอนแรกเลยอยู่ได้อยู่บ้านหลังนี้กับลูก
บัดนี้อยู่เฮาอยู่บ้านอยู่สารคามอยู่ อยู่หม่องเนี่ยอยู่สองคนกับลูกกันบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่าพ่อกับแม่อยู่ร้อยเอ็ด
พ่อแม่อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
อันนี้เขามาอยู่กับยาย
อยู่กรุงเทพแม่นค่ะ
โอ้อยู่กรุงเทพมันเท่าแรกก็เลยมาเฮ็ดอาชีพ ขายงัวขายควาย
แม่นค่ะ
แล้วก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวโดนแล้วก็รู้สึกว่าสิเปรียวอกเปรียวใจแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวโอเค
บอกว่าผู้หญิงผู้ชายแหละครับ คนเฮามันต้องมันก็จากมีผู้ซอยเนาะ
ค่ะ
บอกว่ามีผู้ปรึกษาลังคาฝนตกฟ้าห้องจังซี่ก็อยากให้มีผู้ออกไปหาไต่กบไต่ปลา
พอได้เว้าได้ว่า
พอได้เว้าได้เถียงกันแน่นั่นละ
<laughs>
แต่ว่าคัน80 ปีที่ไปได้บ่ล่ะเฮ้ย
80 ปีก็บ่เป็นหยังนะคะ
80 ปีคันกระเป๋าหนักก็ซื้อกินก็ได้
พอได้ซื้อกินกันได้
เอาภาระการที่เขารับผิดชอบก็หลายอยู่เนาะ
หลายหลาย
ก็ต้องการผู้สีมาเขามาซอยเหลือได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะถือว่าหลาย
ผู้ใดสิมาใส่ชีวิตคู่กับสาวแหล่นี่ก็เอา
ผู้ใดอยากลงคานนะคะมาหาสาวแหล่ได้เด้อ
ผู้ที่บ่เคยมีเมียจากเทียก็ได้ แต่ว่าข้อสำคัญคือคุณนี่ต้องบ่
ไม่มีต้อง
บ่มีพันธะบ่มีพันธะ
ใช่ต้องไม่มีทะเบียนสมรส
ถึงว่าเคยแต่งงานมาแล้วก็บ่เป็นหยัง
แม่น
แต่ว่าคุณต้องเลิกกันโดยสิ้นเชิงบ่มีพันธะอะไรทั้งสิ้น
แม่นค่ะถามมาแบบที่ว่าจังสิคือเราไม่เอาอยู่แล้วนะคะเฮาไม่เอาแบบนี้นะคะ
เออ
คือว่าค่ะเจ้ามาเจ้าเจ้าแม่นเคยมีครอบครัวมาแล้วมันบ่เป็นหยังค่ะ คนเรามันผิดพลาดกันได้ทุกคนนะคะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าคันมีทะเบียนสมรสมาด้วยไม่ได้
ไม่ได้
นะคะต้อง
คุณต้องอย่าขาดเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
มีทะเบียนมีกัน
ต้องมีใบหย่ามานำหรือว่าเออส่วนข่อยบ่ได้แต่งคือว่าบ่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ข่อยเคยมีครอบครัวมาก็ได้คือกันว่าตายากันคือคุณต้องโสด100%นะคะเขาเป็นโสด100%นะคะ
ใบหย่า เป็นหนุ่มก็ได้
เป็นหนุ่มก็ได้ได้เบิด
ที่ผ่านลูกคันเมียก็ได้เด้อพี่น้องเด้อขอให้จริงใจ แล้วขอบ่มีพันธะ คือบ่มีเมียนั่นล่ะ
บ่มีเมีย
บ่แม่นว่ามีเมียแล้วมาตัวบ่เอานะครับบ่เอา
ข่อยฟ้องแล้วข่อยฟ้องเลย
มีเมียแล้วบ่เอาเด้อครับเด้อ
ได้เขามาตัวข่อยเด้อ
เออ
เอาว่าแม่นนะคะยอ
อันนี้คือสาวแหล่เพิ่นเปิดใจ
ไปให้เปิด
อยากได้เนื้อคู่ครับบัดนี้ผู้บ่าวนี่อยากเป็นบ่าวไทยบ่าวลาวบ่าวเขมรพม่าฝรั่ง
ได้ได้หมดได้หมดได้หมด
ว่าฝรั่งก็เอา
ก็ได้เยอะแล้วค่ะ Hello
บ่ฝรั่งได้อยู่บ่
ได้อยู่น้อยหนึ่ง
เอาจักหน่อยมึงถามมึงเจ้าอายุ
My name is จังสิได้อยู่ I'm fine thank you นะคะได้ได้ได้โอเค yes no โอเคได้ได้
ก็พอได้
พอได้
การศึกษาก็ระดับ
กับปวส
ปวสอ่ะจบปวสมาจากโรงเรียนแถว
กรุงเทพธุรกิจไอ้กรุงเทพกรุงเทพพาณิชย์กรุงเทพนะ
ความรู้นะครับเด้อปวสจากวิทยาลัยกรุงเทพเนาะ
ค่ะ
นี่คือเขาก็สิสอบถามสาวแหล่ละเรื่องการศึกษาเพิ่นก็เว้าฝรั่งภาษาปากีสนี่แหละก็พอได้เนี่ย
พอได้พอได้
แต่ว่าภาษาลาวนี่ก็บ่ต้องนั่นเนาะ
บ่ต้องห่วงนะคะได้เบิร์
เออนี่เมิดเขมรนี่คือสิบ่ได้ดอก
เขมรบ่ได้ค่ะฟังว่า
กับพม่าเนาะ
พม่าก็ได้แน่น้อยนึง
พม่าเอ้า
เพราะว่าเคยทำงานอยู่ไปตอนที่ว่าเคยไปทำงานกรุงเทพแล้วมันมีเพื่อนเป็นพม่าแล้วเขาพูดนะบางทีเขาก็ได้แน่บ่ได้แน่
เออเออ
สินะคะ
พม่าได้นิดหน่อย
ได้นิดน้อยนิดน้อยกับบางทีเขาฟังรู้เรื่องอยู่
แสดงว่าผู้บ่าวพม่าก็มีหวังอยู่เด้นี่เนาะ
มี
ผู้บ่าวพม่าพอมีหวังอยู่
เคยมีนะคะเคยมีอยู่
เออนี่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้คันเพิ่นสิเข้าไป ติดขับไปเบิ่งความเคลื่อนไหวของสาวแหล่นี่ช่องทาง TikTok อิหยังชื่อว่าจังใด
TikTok นะคะใน TikTok นะคะก็จะเป็นหลีปิ่นมณีนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ภาษาอังกฤษ
ค่ะใช้มีตัว at ด้วยนะคะ at หลีปิ่นมณี
แอดขึ้นก่อน
ค่ะแล้วก็เป็นถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นสาวแหล่บ้านเขียวฟาร์มนะคะถ้าเป็นไลน์ก็จะเป็นสาวแหล่บ้านเขียวฟาร์มเหมือนกันนะคะก็ไปติดต่อในตอนในไลน์ หนูจะบ่ค่อยลงอย่างปานใดแต่ใช้แต่ติดต่อเรื่องงานอย่างเดียวนะคะแต่ว่าพวกขายก็คือจะเป็น
ทาง
TikTok กับเป็นหน้าเฟซ นะคะหนูจะลงตรงนั้นคือลงว่าขายพอ
ก็ลงงัวขายพร้อมได้เพียงเด้อคือผู้สาวออนไลน์ขายงัวทางออนไลน์นั่นล่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ สมมติว่า ลองเว้า สิสอบถามเรื่องไอ้ ค่าดองสินสอดนี่ เขาสิห้องนำเพิ่นผู้มา
ของมันแพงนะหนูจะได้แต่งบ่
เขาสิห้อง หลายปานใด
<laughs> ท้องมันคือแพงแต่เตี้ย
<laughs>
ห้องอะไร
บอกหรือบ่บอกก็ได้มันถอค่าสินสอดนี่
บ่บอกโอ้ยบ่นี่แหละค่ะเดี๋ยวกันคันมักกันฮักกันเดี๋ยวจังมาเว้านะคะให้ผู้เฒ่าเป็นคนเว้าซะนะคะ
เอา ค่าสินสอดนี่อยู่กับ ทางผู้เฒ่าเนาะทางผู้เฒ่าสิเว้ากัน
ค่ะ จ้ะ
หรือเขาเป็นผู้เฒ่าเองนี่ก็เขาค่อยมาเว้ามาตกลงกันอยู่พี่
ค่ะ
เหมาะสมราคานี่เขาบ่ได้บอกไปดอกเอาน้อยหลายบ่ได้ว่าเนาะ
จ้ะ ไม่ได้ว่าค่ะ
น้อยหลายบ่ได้ว่าขอให้จริงใจขอให้มักจริง
แม่นค่ะ
รักจริง
อยู่น้ำกันไปหอดเถาเลยค่ะว่าแม่นว่าสิมาอยู่น้ำกันปีหนึ่งก็เลิกเลยค่ะ
ไหมอยู่นำกันจันฮอด ถือกระบอง ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรพุ่นละเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเฮาก็เคยผ่านมาแล้ว
เมียแล้วเมียแล้ว จ้า แม่น
ครั้งต่อไปนี่สิบ่อยากพลาดอีกนะพี่น้อง
แม่นค่ะ
สาวแหล่บ่อยากพลาดอีก คือผ่านมาเรื่องผ่านมาแล้วก็แล้วไป
ค่อยมาแล้วก็แล้วไปค่ะ
คนเฮามันพลาดกันได้ทุกคนเนาะ
แม่นค่ะว่าเดี๋ยวว่ากัน
สิขอเริ่มต้นใหม่กับผู้สิมาเด้อครับเด้อ
ผู้ที่มาคนต่อไปค่ะเอาใจมานำค่ะเอาความจริงใจมานำเอาความซื่อสัตย์มาด้วยนะคะ
ก็ขอให้เอาใจมานำ เอาความจริงใจเลย มาอยู่พี่ มาอยู่พี่เนาะ
ต่อมาอยู่กับสาแหล่แล้วค่ะหรือว่าให้สาแหล่ไปอยู่พุ่นก็ได้แต่ว่าส่วนมากก็คือจะไม่ได้ไปนะคะเพราะมักอาชีพนี้
นี่คือ
สาแหล่คือมักอาชีพอิสระมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่สิ
มักอันนี้อาชีพอิสระอีหลีเด้เนาะ
แม่นค่ะ
เมื่อใดเฮาอยากไปซื้อไปขายก็ไป
แม่นค่ะเมื่อใดเมียก็ว่าไปกับว่าเป็นหยัง
เมื่อใดเมื่อก็นอนอยู่บ้านนี่คือเป็นเจ้านายเจ้าของเนาะ
แม่นค่ะ
พี่น้อง ผู้บ่าวเด้อครับเด้อเบิ่งอยู่
ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว
ตั้งแต่25 ปี ตอนนี้เท่าไหร่ก็30
35 ปี
ก็ถือว่าพอดีเด้อครับเพราะนี่เฒ่าพันแก่ดอก หูตายังดีอยู่
ภาษาตายยังดีอยู่
<laughs> สายตายังดีอยู่แต่ว่ารุ่น80 ปีนี่ตี คันรุ่นนั้นนี่กระเป๋าสิหนักเติบเลยเนาะ
ก็อาจจะบ่นักก็ได้ว่าให้ลูกให้หลานมาแล้ว
<laughs> เอาครับ
นะคะ
พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ
พิจารณาเอานะคะ
ที่บอกมานี่ก็คือ รายละเอียดก็สิบ่เจาะลงลึกปานใดเนาะ
บ่ได้ลงเลย
แค่ เว้าพ่อเป็นน้ำย่อยพี่น้องผู้สีมาเอาใจมาน่ะ นี่คือตัวตนสาวแหล่
เราเป็นสาวแหล่
แล้วก็อาชีพมักแบบนี้
มาแบบนี้ค่ะ
สเปกอะแบบที่ว่ามานี่ละแต่ก็บ่ได้เลือก
ไม่ได้
แต่ข้อสำคัญที่สุดคือใจ
นะคะ
แล้วก็บ่ตัว
บ่ตัวนะแต่ว่าถ้ามาเองไม่หนูจะไม่ให้มานะ
แล้วก็
หนูย้ำเสมอนะ
ย้ำข้อนึงนะครับเด้อสีโพโลเพเลมาเองนี่
<laughs>
เราก็เบอร์บ่ให้ไปเด้
นะคะ ถ้าไม่รู้จักนะคะไม่ได้นะ
เพราะว่าถ้าพี่น้องสมมุติว่าที่มาจากกรุงเทพภาคใต้ภาคเหนือนี่ ต้องผ่านอนันต์ ออนทัวร์เนาะ
ต้องผ่านอนันต์ก่อน
เออต้องผ่านผมนะครับ ผมสิพามาเอง
แม่นค่ะ
แล้วผมก็จะท้ายทำให้เบิ่งนี่คือหลักฐานสิบ่ให้ผู้ใดต้มไผ
แม่น
ผมก็สิบ่ให้ผู้ใดตัวไผต้มไผนะครับเด้อ
แม่นค่ะ
หรือผู้ใดสิมาถามเบิ่งมายังเบิ่งก็ได้เห็นบ่
แม่นค่ะมาเล่นก็ได้
มันสิเป็นตาไปกันในบ่มาสอบถามมาเว้ามาจากันก่อน
แม่นค่ะ
ก็ได้บ่แม่นว่าสิมาเอาเลยเด้
แม่นค่ะ
ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
สิมาเอาเลยว่า
<laughs>
ยานนะคะยาน
ต้องมาคุยมาจากันเนาะซุมื้อนี้แฮงมันแฮงตัวต้มกันหลายเลยพี่น้องบ่สิทางออนไลน์บ่ทางหยังก็สร้างแม่นรัฐบาลเขาจะปราบพวกแก๊งพวกหยังแล้วก็ยังมีอยู่คือเก่า
มีเหมือน
พี่น้องก็ระวังไว้เด้อครับเด้อการต้มกันตัวนี่คลิปนี้สาวแหล่เปิดใจ
เปิดใจค่ะ
ต้องการผู้ที่มาดูแลเหตุงานซอยนี่ละเนาะเป็นครูชีวิตเป็นครูทุกข์ครูยาก
ค่ะ ค่ะ
ลำบากไปน้ำกันนี่ละ
ลำบากนะเขาก็มารวยไปน้ำกันในโอตายแล้ว
เอ้า มันต้องลำบากก่อนเด้
เอาสิมันต้องลำบากก่อนบ่
คนเฮาก่อนสิรวยต้องลำบากก่อน
โอ้
สิรวยเลยนี่
เป็นไปบ่ได้
เป็นไปบ่ได้
พ่อกับแม่ว่าหาไว้ถ่า
บ่เพราะเฮาก็บ่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง
ค่ะ
นี่ล่ะ
นั่นค่ะ
ให้เฮาเฮ็ดรวยเองเลยมันค่อยภูมิใจ
แม่นค่ะ
เฮาสู้เอาเฮ็ดเอานี่ล่ะมันค่อยภูมิใจพี่น้องแบบใดมาง่ายๆก็บ่มักมันได้ดอกเนาะ
แม่นค่ะ
เอาคลิปนี้นะครับเด้อก็สิปิดคลิปอยู่กับสาวแหล่
สาวแหล่นะคะ
นี่ก็เอิ้นสาวแหล่นี่แหละเนาะ
สาวแหล่
สาวแหล่บ้านเขียวนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
พี่น้องครับขันสนใจนี่ละรูปร่างหน้าตา เป็นตาบ่พี่น้องนี่ <laughs> การศึกษาก็มีพอปานกลางเนาะการศึกษาก็ดีพอประมาณพอได้ภาษาปากีสก็บ่ได้อยู่เด้อครับ เด้อบ่ได้แต่ภาษาเขมรภาษาเก๊กก็บ่ได้ <laughs> เอานั่นแหละ
ค่ะ
พ้อกันพุ่นนะบัดผู้บ่าวมาเนาะ
พอกันแบบผู้บ่าวมา
เออผู้บ่าวมาเดี๋ยวอันนั้นโทษสิพามาเด้อครับเด้อ
โอเคค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะคลิปนี้สวัสดีครับ